เวลาบ้านใดมีบุญบ้านก็สิขาดบ่ได้คือขนมจีน แบบ โอ้โห มาเด้อขวัญเอ่ย มื้อนี้สาวไอ้เฮ็ดให้กินครับผมพี่น้อง มาลองซิมเบิ่งว่าสิแซ่บปานใด อู้หอมไปถึงในห้องจนย่างออกมาพี่น้องครับผม นี่คนทำจ้า
ลองทำดู
โอ้โหขนมจีนน้ำยาปลากระป๋อง ป๊าดโถ เฮ็ดเป็นตาแซ่บเลยเธอ มาขออนุญาตไปกินก่อนเด้อ คุณนะ อู้ขอบคุณนะจ๊ะ ขอบคุณเด้อสาวไอ้มาพี่น้องมา บัดนี้ ขออนุญาตตักนะครับผม สวัสดีครับ มากินน้ำยาขนมจีนนำกันเด้อครับผม น้ำยาขนมจีนปลากระป๋อง ฝีมือเพิ่น อุ้ย ได้กินเทื่อแรกในชีวิตเด้อพี่น้อง เพิ่นคือสร้างเฮ็ดให้กินบุล่ะ จ่มอยากกินแต่คืน นางก็เลยไปซื้อของมาทำให้ กลิ่นหอมเข้าไปในห้องพี่น้อง นอนเล่นอยู่กับลูก กลิ่นหอมแฮง อู้ เนาะ จะแซ่บบ่ โอ้โห มา มันแซ่บๆ บัดนี้
โอเค
โอ้โห ขออนุญาตกินก่อนเลยครับ อู้ ร้อนมากเลยนะ มา แฮงฮ้อนและแฮงแซ่บ ฮ้อน <laughs> ลืมโรยบักพริกเนี่ย โรยพริกหน่อย นะ โอ้ย นี่เป็นเมนูงานบุญนะครับ งานบุญนะพี่น้อง เวลาบ้านใดมีบุญบ้านก็สิขาดบ่ได้คือขนมจีน แซ่บๆ กับปังปอนด์ ดูดิ น่ากินไหม แคบหมูติดมัน อร่อย สุดยอด แซ่บมหาศาล <laughs> ใกล้เขาเป็นแม่บ้านเต็ม 100% แล้วนะครับ <laughs> แต่เพิ่นบ่ค่อยได้เฮ็ดอาหารนะน้องไอ หลังๆ มาเริ่มซึมซับครับผม แบบ ใส่ลงไปอีก <laughs> พุ้นนะพี่น้อง โอ้ย น้ำข้นๆ ไม่ธรรมดา อื้อหือ ไม่ธรรมดานะจ๊ะ ราดเข้าไป ใส่น้ำหลายๆ มันจะแซ่บ ยอด แดดนะ วันนี้เราจะไปดูหนัง <laughs> ฟาสกันนะครับ จากที่รอมานาน อร่อย น้ำข้นๆ โอ้ย เคยกินว่าของเจ้าของเฮ็ดแซ่บแล้ว เมียแฮ่งเฮ็ดแซ่บกว่านะครับ <laughs> อร่อย เอาถุงมาตักเอาเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> จานที่สาม ถ้าไม่อร่อยไม่กินขนาดนี้นะ อย่าย่องเมียดูหลาย โพดโพหลาย มันแซ่บปานนั้นบ่ เพิ่นสิว่า <laughs> แซ่บปานนั้นติ แซ่บบ่แซ่บเจ้าก็เบิ่งติ <laughs> ไผสิไป บ่แซ่บสิไปกินซะบ่ โอ้ น้ำจิ้มผัก ค่ะ ถ้าเราไปกินอยู่ตลาดนัด ตามอีสานเขาจะมีตลาดนัด ทุกวันจันทร์ ทุกวันอังคาร แล้วแต่อำเภอ ในตลาดนัดเขาก็จะมีขนมจีน ร้านขนมจีนขาย เป็นร้านใหญ่ๆ นะครับ เกือบทุกตลาด อร่อยเหมือนกัน ถ้าเราไปกินกับปอนกินสามจาน ตอนนี้เขาขายจานละ 45 หรือ 50 บาทนี่แหละ แต่ก่อนสมัยแต่ก่อนจานละ 20 นะ พอมายุคนี้ก็ตามแบบของมันแพง โอ้ ขึ้นตามของนะครับผม อันกินกัน 120 แล้วนี่ ปอนกินสามจานนี่คือ 120 แล้วนะครับผม อร่อย ช้อนหน่อย ขอบคุณภรรยามากๆ อร่อยมากๆ แซ่บ เจ้าหน้าจะบอกเพิ่น เพิ่นทำท่าว่า อยากกินกะเพราหมูกรอบจังเลย จังซี้นะพี่น้อง <laughs> มันก็จะมาเฮ็ดให้ อากาศแดดๆ ฮ้อนเอานะครับผมพี่น้อง เบิ่งแยงดูแลสุขภาพนะครับ บางเทื่อแดดมันแฮง กะบ่ได้เฮ็ดงานตากแดดเนาะ คือว่าเนาะ นะครับผมพี่น้อง กะดูแลตัวเองสุขภาพด้วยนะครับ อาจจะวิงเวียนในความร้อนนะครับผม ปังปอนเป็นห่วงนะครับผมพี่น้อง เอาเมนูแซ่บๆคือเก่านะครับผมพี่น้อง ฝีมือครั้งแรกของสาวไอนะครับ ก็ถือว่าแซ่บมหาศาลนะครับผม ไปแล้วครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับผม